อ้าวชาวราศีพิจิกมาดูกันนะครับว่าเอ๊ะสิ่งที่ต้องเราต้องระมัดระวังอะไรยังไงนะครับในเดือนเดือนนี้นะเดือนมีนานี้นะครับตามหน้าปกคลิปเลยทีเดียวนะครับอ่ะเรื่องแรกก็เครียดกันเลยทีเดียวบางคนบอกแหมกูนี่มาเสิร์ฟความท้อแท้สิ้นหวังจากช่องมึงหรือเปล่านะครับอ่ะเราก็ดูไพ่เนี่ยเพื่อการเตรียมตัวนะหรือว่าป้องกันสิ่งต่างๆนานานะครับอย่าไปซีเรียสมากมายนะครับก็บอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยให้ระวังความคิดตัวเองนะหรือว่าแม้แต่กรอบที่คุณตีให้กับตัวเองเนี่ยจริงๆเนี่ยนะคุณอาจจะมี หนทางอยู่แล้วนะครับหรือมีคนชี้แนะอยู่แล้วก็แนะนำว่าเออเฮ้ยเชื่อเขาลองดูนะครับคุณอาจจะเจอหนทางที่ดีในการแก้ปัญหาเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต่างคนต่างปัญหานะชาวราศีพิจิกเนี่ยมาดูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยนะครับก็ปัญหาแตกต่างกันคุณไม่ไหวก็หาคนช่วยแก้ไขปัญหานะครับอ่ะถัดมา เขาพูดถึงในเรื่องของสุขภาพนะครับหรืออาจจะระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุ นะจะเล็กจะใหญ่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสตินะชาวราศีพิจิกเนี่ยมีสติก็พึงที่จะนะรอดปลอดภัยกับสิ่งเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยทำอะไรมีสตินะครับในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ดูแลร่างกายดูแลจิตใจเอาไว้ให้ดีนะครับสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยนะ <laughs> ไพ่ขึ้นมาบอกระวังคนแก่ระวังแม่กูหรือเปล่าเนี่ยนะก็บอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยนะต้องบอกงี้ก่อนว่า คุณเองเนี่ย อาจจะโดนได้รับคำสั่งจากหัวหน้าจากผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะรู้สึกกดดันรู้สึกบีบคั้นต่างๆนานาเอออันเนี้ยต้องระวังนะครับเป็นสามเรื่องที่ชาวพิจิกเนี่ยต้องระวังนะครับแล้วก็ถ้ารู้ไว้เนี่ยเอาไว้ป้องกันก็ถือว่าดีกับตัวเราเองนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะชาวราศีพิจิกเจอเจอแต่เรื่องดีๆนะครับบางคนบอกมึงพูดมาก็เรื่องแย่ๆทั้งนั้นนะ <laughs> ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ